สงครามโลกครั้งที่ สาม จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ และสงครามโลกครั้งที่ หนึ่ง ครั้งที่ สอง นั้นส่งผลอย่างไร วันนี้ อี พี สาม นะครับ เราจะมาพูดคุยกันต่อเรื่องของใครเป็นผู้ควบคุมสงครามโลกใน อี พี ที่ สาม นะครับ ใครยังไม่ได้ดูอีก สอง อี พี หน้าช่องนะครับ ไปดู หนึ่ง สอง ก่อนแล้วคุณจะเข้าใจนะครับ วันนี้เรามาพูดคุยกันต่อครับว่าหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยการที่ส่งหน่วยงานต่างๆแทรกแซงแต่ละประเทศเนี่ยมันมีอะไรอีกบ้าง วันนี้เป็น อี พี สุดท้ายก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ อี พี ของสงครามโลกครั้งที่สาม ก่อนพูดคุยเรื่องนี้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับคนที่สนับสนุนช่องนะครับ โดยการเป็นเจ้าของ wallpaper มือถือปีมะเมียนะครับ หรือว่ามหามงคลทรัพย์นั่นเองนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มีนะครับ เรามี สาม แบบทุกคนสามารถดูได้ที่หน้าแรกใต้รูปโปรไฟล์เรามีข้อมูลอยู่ อี พี หนึ่ง อี พี สอง เราคุยกันเรื่องสงครามโลกครั้งที่หนึ่งไปแล้วนะครับ ว่าการโค่นล้มอำนาจของกษัตริย์นะครับทำให้อิลูมินาติหรือพวกคาบาลเนี่ยสามารถเข้าไปแทรกแซงประเทศได้นะครับ แล้วก็สงครามโลกครั้งที่สองเป็นความตั้งใจของพวกเขาเลยครับที่จะให้เกิดสงครามเพื่อให้แต่ละประเทศเนี่ยเกิดความอ่อนแอนะครับ แล้วก็ตั้งองค์กรต่างๆเนี่ยเข้าไปแทรกแซงในระดับประเทศนะครับ ประเทศเราก็มีองค์กรเหล่านี้อยู่เต็มไปหมดครับ ทุกวันนี้ความวุ่นวายก็ดี ข่าวสารบ้านเมืองเราก็ดีหรืออะไรก็ดีนะครับ ล้วนแต่มีเบื้องหลังของกลุ่มที่เรียกว่าคาบาลหรืออิลูมินาติ ที่ต้องการสร้างความเดือดร้อนนะครับ หรือว่าสร้างความเสียหายให้กับประเทศนั้นๆเพื่อมี agenda เออหรือวาระซ่อนเร้นนั่นเองนะครับ โอเค เรามาคุยกันต่อครับว่ามีอะไรอีกบ้างหลังสงครามโลกครั้งที่สองที่เกิดขึ้นครับ สิ่งนี้ทุกคนอาจจะงงนะครับว่ามันเกิดขึ้นด้วยการทำสงครามโลกครั้งที่สองเลยนะครับ มันเกิดรัฐประเทศหนึ่งที่ชื่อว่าอิสราเอลนะครับ อิสราเอลเนี่ยถือว่าเป็นศูนย์อำนาจเลยนะครับทุกคน เป็นศูนย์อำนาจของคาบาลเลยนะ แล้วคาบาลตัวเป้งๆ ตัวใหญ่ๆ ตัวยักษ์ๆอ่ะอยู่ที่อิสราเอล และอิสราเอลนี่ก็แปลกนะ ไม่มีใครทำอะไรได้เลย ดูเป็นประเทศเล็กมากนะ แต่อำนาจนั้นยิ่งใหญ่มากๆครับ แล้วคาบาลหรืออิลูมินาตินี่แหละ ที่สนับสนุนให้คนยิวเหล่านั้นนะครับ ออกมาทำการเพื่อเป็นชนวนจุดไฟสงครามตะวันออกกลาง ทีนี้รู้แล้วใช่ไหมครับว่าเบื้องหลังจริงๆเนี่ยคือใคร แต่คนยิวก็ไม่ได้เป็นคนไม่ดีนะ คนยิวเป็นคนดีนะครับ แต่ว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังกลับเป็นกลุ่มอิลูมินาติที่สืบทอดอำนาจมาเป็นพันๆปี เพื่อที่จะครอบครองโลกกันเองนะครับนะและสงครามที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่างสงครามในแดนมุสลิมเนี่ยต้องบอกว่ามุสลิมเขาเป็นคนที่รักสงบนะครับ มุสลิมเป็นคนที่รักสงบนะครับ แต่นั่นแหละครับเขาก็ถูกแทรกแซงจนได้นะครับ เราอาจจะไม่ได้รู้ข่าวสารที่แท้จริงหรอกครับ เพราะว่าข่าวสารเนี่ยมันโดนครอบครองโดย ซี ไอ เอ คือกลุ่มของอิลูมินาตินั่นเองนะครับ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นซัดดัมฮุสเซน ไม่ว่าจะเป็นกัสดาฟี ต้องบอกว่าเรื่องนี้ที่คุณฟังมาเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างซัดดัมฮุสเซนเนี่ยประเทศอิรักใช่ไหมฮะเขารู้อยู่แล้วครับซัดดัมรู้อยู่แล้วว่าเขาจะต้องสร้างความมั่นคงและแข็งแกร่งมากๆ ให้กับประเทศของเขา เขาเป็นคนรักประเทศนะ คือมุสลิมเขาเป็นคนรักสงบ เขาเป็นคนรักประเทศ อย่างซัดดัมก็พยายามที่จะสร้างประเทศให้ยิ่งใหญ่ให้แข็งแกร่ง เขารู้อยู่แล้วว่าวันหนึ่งตะวันตกจะเข้ามาแทรกแซงและท้ายที่สุดเป็นไงฮะเขาก็ตกเป็นเหยื่อดาบซัดดัมก็โค่นไปกัสดาฟีก็โดนเรื่องไปแล้วก็มีอีกหลายที่อีกหลายคนทีเดียวและปัจจุบันนี้คุณดูข่าวไหมฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้ เดี๋ยวนี้มันมีการแทรกแซงอำนาจรัฐง่ายขนาดนั้นแล้วหรือนะครับนี่ต้องบอกว่านี่คือ จุดตั้งต้นของไฟสงครามโลกครั้งที่สามนั่นเอง ดังนั้นประเทศต่างๆเนี่ยก็เป็นไงฮะดูวุ่นวายไปหมดเลยเพราะว่ามันจะเกิดที่นั่นไม่ว่าจะเป็นสงครามตะวันตกกับมุสลิม นะครับหรือว่าจะเป็นจีนรัสเซียอะไรก็ตามทุกคนต้องคอยติดตามครับและทุกคนลองเดาสิครับว่าหัวใจของคาบาว คือประเทศอะไรองค์กรต่อไปนะครับที่คาบาวเนี่ยเขาส่งไปแทรกแซงประเทศต่างๆนะครับก็คือ ดับเบิลยู อี เอฟ นะ ดับเบิลยู อี เอฟ นะทุกคนศูนย์กลางผู้นำนั่นเอง ที่นี่นะครับเหมือนเหมือนหน่วยงานที่คอยกำหนดทิศทางนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้นำประเทศผู้นำด้านเทคโนโลยีนะครับผู้นำด้านความรู้เนี่ยทุกแขนงอ่ะหลายๆแขนงที่เป็นระดับชาติระดับโลกทั้งหมดเนี่ย มันจะถูก มันจะถูกชี้นำด้วย ดับเบิลยู อี เอฟ นะเพราะว่าที่เนี่ยเหมือนจะกำหนดทิศทางเลยว่าเฮ้ยผู้นำทุกประเทศต่างๆจะต้องเข้าร่วมร่วมแล้วจะต้องทิศทางของโลกจะเป็นอย่างไร พูดง่ายๆนะครับก็คือเหมือนชี้ชัดว่าต่อไปเนี่ยมันคือการรีเซ็ตโลกใบใหม่นั่นเองทุกคน นั้นองค์กรต่างๆที่เกิดขึ้นที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยสิบองค์กรหลักๆเนี่ยนะครับทั้งหมดทั้งสิ้นเนี้ยคือกระบวนการที่เกิดขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับเพื่อส่งเข้าไปแทรกแซงประเทศต่างๆนะครับการแทรกแซงเนี่ยไม่ได้แทรกแซงอย่างเดียวนะครับเพราะมันสร้างปัญหาให้กับแต่ละประเทศด้วยว่าเรื่องของการเมืองเรื่องของเศรษฐกิจ นะเรื่องของทรัพยากรเรื่องของอะไรมันปั่นป่วนไปหมดเลยเพราะว่ามีมีองค์กรเหล่านี้อยู่อย่างบ้านเมืองเราเนี่ยความระส่ำระสายในบางครั้งการขัดแย้งในบางครั้งผู้คนไม่รู้หรอกว่ามันเกิดจากอะไรแต่มันเกิดจากความปรารถนาที่ต้องการให้เป็นแบบนั้นจริงๆโดยคาบาลเนี่ยเขาใช้หน่วยงานเหล่านี้แหละครับมาสร้างปัญหากับเรานะอย่างยกตัวอย่างง่ายๆนะครับการ การที่ประท้วงอะไรใหญ่ๆก็ดีการไม่ยอมรับการสร้างความเดือดร้อนอะไรก็ตามเนี่ย มันมีเม็ดเงินนะครับมันมีตัวสำคัญมากๆนะครับซึ่งเราอาจจะไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรโอ้มันเกิดจากคนมาประท้วงกันเหรอหรือคนอาจจะเขามีความเห็นต่างกันเลยแต่ว่าเบื้องหลังลึกจริงๆนะครับมันคือคาบาลหรือกลุ่มอิลูมินาติที่ต้องการสร้างปัญหานั่นเองนี่หลายคนก็ตั้งคำถามว่าโอ้มันจำเป็นต้องมีสงครามโลกครั้งที่สองใช่ไหมใช่ครับ เพราะว่าเขาต้องการโค่นล้มอำนาจเก่าทั้งหมดทั้งสิ้นเลยอะไรที่เป็นเรื่องเก่าๆประเทศที่เคยดูแลตัวเองได้ก็จะกลายเป็นประเทศที่ไม่สามารถดูแลตัวเองได้ประเทศไหนที่ไม่เคยเป็นหนี้ก็ให้เป็นหนี้ซะเอ่อประมาณนี้คือหมายความว่าเมื่อก่อนเนี่ยถ้าไม่มีสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยต่างคนต่างอยู่พัฒนาตัวเองให้เจริญรุ่งเรืองไปนะครับแต่ เขาไม่สามารถควบคุมได้นะครับดังนั้นเขาก็ต้องมีองค์กรเหล่านี้นะครับ การที่จะมีองค์กรเหล่านี้ได้เนี่ยจู่ๆคุณจะไปบงการเขาไม่ได้นะคุณจะไปรวมประเทศสภาพยุโรปทั้งหมดเนี่ยคุณจะบงการไม่ได้ดังนั้นคุณก็ตั้งโน่นตั้งนี่ขึ้นมานะครับเพื่อให้เป็นจุดประสงค์ของการควบคุม เพื่อที่จะ reset โลกนั่นเองครับทุกคนแล้วการ reset โลกเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ แล้วหลังสงครามโลกครั้งที่สามเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น คอยติดตามครั้งต่อไปนะครับ เราจะพูดถึงสงครามโลกครั้งที่สามนะครับ แนวคิดความคิดเหล่านี้นะครับ เราเป็นยกเครดิตให้กับคุณอาจารย์นะฮะอติเทพจาวลา ใครที่ติดตามท่านก็จะรู้ดีว่า โอ้โห ทุกเรื่องน่าเรียนรู้มากนะครับท่านใครที่ยังไม่ติดตามท่านก็ลองไปติดตามดูนะครับ ผมก็นำส่วนหนึ่งมาเล่าให้ฟังนะอาจจะขาดตกไปบ้างนะครับ ก็ไปติดตามอาจารย์อีกทีหนึ่งแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ก็เป็นจุดประสงค์นะครับ เพื่อที่จะให้คนไทยทุกคนได้รู้ว่าประเทศเรานี้ไม่ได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 ้ขับเคลื่อนด้วยตัวเราเองทั้งหมดนะครับ มันมีตัวที่คอยแทรกแซงแทรกซึมอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะเรื่องของการเมือง เศรษฐกิจ เศรษฐกิจของเราเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันต้องพึ่งพา มันต้องอาศัยองค์กรต่างๆนะครับ แล้วเดี๋ยวนี้คุณสังเกตไหมเวลาคุณจะทำอะไร ประเทศเราจะทำอะไรก็ตามเดี๋ยวองค์กรนั้นออกมาต่อต้าน องค์กรนั้นไม่เห็นด้วย องค์กรนั้นว่าอย่างนี้ องค์กรว่าได้องค์การเหล่านั้นเป็นของใครล่ะ องค์กรเหล่านั้นก็คือของคาบาว คาบาวยังอยู่เบื้องหลังของนักการเมืองทั้งหลายด้วย แล้วการเมืองที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไร แนวความคิดของการล้มล้าง แนวความคิดของการเปลี่ยนแนวคิดของคนในชาติเนี่ย มันมาจากไหนกันแน่ครับ มันมาจากกลุ่มคนจริง ๆ หรือเปล่า แล้วกลุ่มคนเหล่านี้ไปเข้าไปที่ไหนมา เอ่อที่เขาต้องการเปลี่ยนประเทศเนี่ยเขาต้องการเปลี่ยนระบบเขาต้องการเปลี่ยนแนวความคิดของคนไทยเขาเอามาจากไหนครับทุกคนนะ ให้รู้แค่นี้ และทุกคนจะรู้ว่าโอ้ท้ายที่สุดแล้ว มันก็มาจากคาบาลหรืออิลูมินาติผู้ที่ควบคุมโลกนั่นเอง แต่คนไทยเราส่วนหนึ่งก็กลับเป็นเครื่องมือให้กับคาบาลอย่างเต็มตัว และทีนี้คนไทยทุกคนเมื่อรู้แล้วเราจะได้รู้ชัดว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นครับเราต้องมีสติแล้วก็คิดให้เยอะๆครับ เพราะว่าสิ่งที่เห็นอาจจะไม่เป็นจริงนะ เพราะว่าสิ่งที่ซ่อนเร้นเนี่ยมันอาจมากกว่านี้ครับนะ ก็ขอบคุณอาจารย์อติเทพจาวลาด้วยครับ ครั้งหน้าเรามาเล่ากันต่อครับว่าสงครามโลกครั้งที่สามเกิดขึ้น และมันจะมีอะไรมี agenda อะไรที่ซ่อนในนี้ครับ ใครที่ยังไม่ได้สนับสนุน wallpaper มือถือม้ามงคลทรัพย์นะครับ ก็ดูที่หน้าโปรไฟล์ใกล้รูปโปรไฟล์ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนครับ